สวัสดีค่ะวันนี้มามาเล่นเกมแพ้สุดเกรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้ Jainamonroll จะมาเล่นเพลงอะไรวะ <laughs> เล่นเพลงเล่นเกมแพ้สุดเกรียนนะ แต่ตอนนี้แพ้ได้เป็นแพ้ robot นี่ไหนดูหน้าสิ ดูหน้าสิขอดูหน้าหน่อยไหมน้องน่ารัก
น่า น่ารักแต่ร้ายแรง
น่ารักแต่ความเกรียนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมแม้ว่าแม้ว่า แม้ว่า แม้ว่ายูนิฟอร์มจะเปลี่ยนไปก็ตาม
นี่จะก็
เป็น slow motion ด้วย
จะจะโดน โดนเหยียบเหยียบ
วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าความเกรียนเราเคยโชว์ไปแล้ว เราแค่โชว์ในส่วนของตัวนี่เครื่องแบบใหม่ของแพ้เราเท่านั้นเอง เป็น robot น้อง robot ตัวน้อย
ตัวตัวน้อยๆแต่แต่แต่ร้ายแรง
ๆไหนแรงไหนแรงยังไงครัช
ก็ร้ายแรงอ่ะ
นี่ไงระเบิดแล้วตู้มหนึ่ง ปะโทปะถัง ขวดถ้วยถังกระมังหม้อ ไปกวนเขาทำไม นอนนอนนอนอย่ากวนโอ้โหเป็นลมไปแล้ว ทำอะไรอ้าวทำไมอ่ะทำไมเป็นลมเองสลอยังยิ้มอยู่เลยเนี่ย ทำให้นึกถึงหนังอะไรนะที่มันเป็นหนังไอหุ่นยนต์อ่ะ
ที่เสร็จนี่เหรอ
ไอ้หนังหนังหุ่นยนต์ที่หุ่นยนต์ช่วย ช่วยคนด้วยนะ
พวกคนอะไร
หุ่นยนต์ยุคที่มันหนังเพิ่งออกมาเองออกปีนี้เองสนุกดีนะหน้าอย่างเงี้ยไอ้ที่ไซส์ที่ช่วยพระเอกมีทั้งไซส์ใหญ่มากไซส์ที่แบบถล่มตึกแล้วก็ไซส์ปกติแล้วก็ไซส์ตัวเล็กเจ็ดนิ้ว
โอ้ย เดี๋ยวกัน
น่ารัก นึกไม่ออกใครนึกออกคอมเมนต์บอกทีนะถ้าดูแล้วอ่ะก็โอเคนะสนุกนะ แล้วนี่ข้างหลังเขาเขียนอะไรเนี่ย
ฮะ
ข้างหลังเขียนอะไรหลังน้องเนี่ยอะไรน่ะ พิวพิว
ฟิวฟิว
<laughs> เพื่อ
อันนี้ชื่อเกมอะไรอ่ะ
แพ้สุดเกรียน
แพ้สุเกียนเจ้าเดิมครับแต่นี่มีตัวเครื่องแบบหุ่นยนต์น้อง robot มาให้
โอ้โห
เมื่อเมื่อกี้ไปสุ่มมา ไปสุ่มมา
นี่นะ
เมื่อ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 กี้ตังพอก็เลยซื้อ
อ่า ตังพอ รวยเมื่อกี้รวย
ไปไปเล่นไปเล่นเลย
แต่แต่ก็นะ เอาตัวไหนดีนะ
ไปเล่นเลย
เล่นนะ
อืมไปเล่นเลย
เราโชว์ตัวหุ่นยนต์ก็เส้นหุ่นยนต์สิน้องกำลังน่ารัก
และและ แล้วก็แล้วก็ไปกลายเป็นกล่อง
อ่า
นี่
เอาตัวหุ่นยนต์ดีกว่า
แล้วมีมีตัวนี้ด้วยอ่ะ
ตัวหุ่นยนต์เหรอ
อืม
ยนต์อยู่ไหน
มีหลายตัวจังเอ้ยมีหมีหมีอะไรเมื่อกี้หมี
เฮ้ยมีนกฟลามิงโก้ด้วย
ไหนหมี
เยอะเหลือเกินเนี่ยเมื่อกี้โอ้ย
เห็นแล้ว
นี่อะไร <laughs> นี่อะไรเนี่ย คนคนหอยทากเหรอ จะบ้า
ท่าคือแบบดิจิตอลมาก อุ้ยมาริโอ
มาริโอก็มาหมวกมาริโอ
ไหน ไหนมาริโอ
ใครมันออกแบบนะนี่
ออกแบบได้ใหม่
เอออันนี้น่ารักสุดละ
น่ารักสุด
น้องน่ารักนะน้องหูน้องหุ่นยนต์
อ่ะ
แต่คนหอยทากอย่าเห็นเล่นนะ
เข้าเข้าไปเข้าไปเอาเข้าไม่ได้มันต้องกลายเป็นแพ้อ่ะมันตัวใหญ่เกินดูดิ
อืมมันก็ไม่ต้องเข้า
เข้าไม่ได้
นี่มันบ้านนกฮูกนี่ หอนกฮูกแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่านะ
เดี๋ยว นี่นี่มันภูเขาดีกว่าภูเขาเล็ก
อืม
ติ
อ้าว เออเด็กนี่ อ่ะ
แล้วก็ slow motion แล้วก็ ตายเอาให้โดน
อืม
นี่
เฮ้ย
อืม
ไม่มีหัวหัวกัน <laughs> เอาเฮดบัตค่ะเป็นไงเราปวดหัวซะเอง
อืม อืม
ตึมตั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ตึมตั้มหน้าดูจูฮุกรู
อืม มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
เยอะมากอ่ะ เอ๊ะนี่เมื่อกี้หมีหมีหมีเมื่อกี้หมี เนี่ยเนี่ยไอหมีเนี่ย
แบบนี้
ตัวอะไรเนี่ย
คนใส่ชุดคอสเพลย์
<laughs> ใครมันออกแบบนะบ้าบอ
อุ้ยมีมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
ไดโนเสาร์ด้วยมันล็อกอยู่อ่ะเราต้องทำไงอ่ะ
ต้องต้องไปซื้อเอง
อ๋อเออค่อยซื้อตอนนี้เราเล่นน้องหุ่นก่อน
อืม มีตัวมีตัวอะไรบ้าง แพ้ละวา
อ่ะมาอีกแล้วคราวที่แล้วเราโชว์ตัวนี้ไปแล้วไง
<laughs> แล้วก็ไม่
โอ้ยไม่ชอบเผาเนี่ยอ่ะเห็นไหมดำแยะ
ดำตัวดำ ดำปิ๊บ
ดำทำมึน
แล้วก่อนแล้วก่อนเอาออกมาเอาเก้าอี้ออกมา
อ้าว คนเข้ามาเป็นไรเอา ไปทำเขาทำไมอ้าว
วิ่งแต่
นึกว่าปอมเปอีแข่งกันหมดทั้งเมืองขนาดนี้
แล้วก็กลายเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นมันไม่มีพลังเลยอ่ะ
อ้าว เหรอมันได้แค่น่ารักอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แต่มีมีตัวเดียวที่มีพลังก็ก็คือลาวานั่นแหละ
อืม ลาวาโชว์ไปแล้ว ก็แปลว่ารอบนี้เราโชว์แค่ในส่วนตัวหุ่นยนต์น้อยน่ารักตรงนี้นะ
อ่ะอ่ะอุ้ยมีแพ้วิญญาณด้วย
เออ
แพ้วิญญาณ
อืมเดี๋ยวถ้ามีตัวอะไรใหม่ๆเราจะมาแนะนำใหม่นะเพื่อน
เดี๋ยว ถ้าถ้า ทำไมมันไม่มีระบบล็อกอินอ่ะ
ๆอืม
แบบไม่ไม่ให้ไม่ให้ซึมไม่ให้อืม งั้นหาให้อ่ะ
อะไรอีกเนี่ย อันนี้อันนี้น่าจะไม่เคยลง
นี่ ลูกลูก ลูกเบสบอลนี่ลูกเบสบอล
อ๋อเครื่องมีเครื่องยิงลูกเบสบอลด้วยก็ยิงใส่คนนะสิอย่างเงี้ย เอ้าลงเองก็ได้
ยิงใส่คน
โอ
<laughs> ยิงใส่คนแล้วก็ล้ม
้ ความเกรียนก็ยังเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทุกคน
อ๋อตกตกแต่จะขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
ช่วยด้ ตกตึกมาเล่นกับเพื่อนแล้ว
อ่าขึ้นขึ้นอ่าเดี๋ยวจะจะกำลังทดลองด้วยการเออใส่เข้าไปใส่ใส่นี่
โอ้
ลูกเบสบอลหมุน
มันได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ครัชนี่ครัช
สนุกอ่ะ สนุก
อืม
สนุกอ่ะยิงเข้าไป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 
นี่มันจะกลายเป็น ปืนเอ้ยไม่ไม่ปืนปูนที่ทำตึกแล้วตึกฝังลูกเบสบอลเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ปัตตภี
ดูที่จะยิงเรื่อยๆเลยอ่ะ เราจะจะยิงเรื่อยๆเลย
จะจะเพื่ออะไรครับเนี่ยท่านครับ
นะ
เลิกเล่นได้แล้ว
ยิงยิงไปเรื่อยๆอ่ะเสร็จแล้ว
เลิกเล่นได้แล้วนะเล่นอะไรบ้าๆอยู่ได้
นะจะจะไม่เคย
เงินเนี่ยสี่โลทิ้ง
จะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะบินด้วยสองสองหนึ่งไป
ไหนอ่ะ
บินเอา
ไม่ได้ติดเครื่องอ่ะไฟหมดเหรอ
ไปแล้ว
โอ
ปูนปูน
้ ย สู่ความเครื่องเคว้งเคว้งคว้างอันไกลโพ้น
ใช่จะจะจะเคย
บัตเลยเยีย
จะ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 ไปเห็นจะจะไปเห็น มันใครอ่ะ ใครใครนี่ ไม่รู้จักนี่ ไม่จะจะจะ
เขาบอกให้เอาเก้าวิอีกสี่วิเอ้ยอีกห้าวิเร็ว
จะ ฮาวิฮาวิเร็วเร็วเร็ว
ห้า
สี่สาม
ไม่ได้รับถอยหลังละหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยอีกวิหนึ่ง
โอ้ย
โอ้เอ้ยให้มันนานกว่านี้ไม่ได้หรือไง
เฮ้ยหรือว่าเราเราต้องไปที่สูงสูงอ่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่ต้องรีบกดให้มันตกลงมามันก็ได้แล้วอีกนิดเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจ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 ะไปดูใน YouTube ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าต้องต้องขึ้นมามาในวนบนนี้ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาบนนี้เหรอ อ่ะอ่ะ แล้วก็กดสโลแล้วก็ อ่ะ อ่ะแล้วก็บินบินใช่ปะ
อ่าไปรีบๆขึ้น
ใช่ไหม สามสี่
อะไรวะเนี่ย
ห้า
ทำไมมันหมุนติ้วอย่างเงี้ยโอ้ยไปหาท้องฟ้าแล้ว
หก เจ็ด แปด
แปดถึงแน่เลย
เก้า
เย
เย้
้
เย่อ่ะแล้วก็ก็
อ่าเราก็หมุนหัวตี้หัวตามขนาดนี้
เย่อ่ะ โอ้โห
โอ้สิบแปดวิ ได้คืบเอาศอกพอทำให้เก้าจะเอาสิบแปดก็เป็นคนยังไงวันเนียนวะ
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยไม่ได้ น้องขอโทษนะคะ เราต้องพูดเพราะนะคะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
มันไม่พูดว่าว้า ขอโทษนะ พูดว่าคะ
ไม่มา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 ดิมาดิมาดิมาดิ
อืม
แพ้เหรอแพ้แพ้ปูติ
ก็วันนี้เอาแบบ
แพ
หอมปากหอ้มคอแล้วกัน ถ้าใครเล่นเกมนี้หรือว่ามีเกมอื่นแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะ
แพ้ โอ้โอ้โอ้ แพ้เหรอฮะแพ้เหรอมาดิ
ยังไม่เลิก
อ่ะแพ้
อืม งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
เฮ้ยเฮ้ย
subscribe เป็นกำลังใจ
เฮ้ยแพ้แพ้หาเรื่องเหรอฮะหาเรื่องเหรอ
ให้น้องเจแจด้วยนะคะ
หาเรื่องเหรอฮะหาหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ
แต่วันนี้ลาไปก่อน มีอะไรคอมเมนต์บอกกันนะเพื่อนๆโอ้
อืม อืมอืมหลบไปหลบไปเจ๊ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะอืมอืม
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากบอกกูวูวูวูอีก ชนชนให้หมดชนชนชนให้หมด
อื ม
ชน
มี end credit แถมด้วย โอ
ชน
้
ชนให้หมด
โอ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะเอา อะไร ไปแล้วดาบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า